ก่อนหน้านี้นักร้องสุดฮอต นุ๊กปาย เพิ่งคว้ารางวัล ภาพยนตร์ไทยยอดนิยม จากงานสุพรรณหงส์ปี 2566 จากภาพยนตร์เรื่อง เฟื่อน ภาพยนตร์รักโรแมนติกเรื่องแรกของคู่ แต่มิไหวจอดดราม่าค้านสายตาแถมถูกล้อเลียนร้อนจนนักร้องหนุ่ม นุ๊กธนดล ออกมาโพสต์ข้อความว่า สำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักและถามว่าผมเป็นใคร มาจากไหนไม่เคยรู้จักผมชื่อนุ๊กธนดลครับ เป็นนักร้องบ้านตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่ได้เป็นที่รู้จักมากมายครับ แต่รักและชอบในการแสดง วันนี้ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ได้เล่นหนังภาพยนตร์ที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ยอมรับครับว่านุกยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่มากๆมันไม่แปลกที่พี่ๆทุกๆคนจะค้านสายตาหรือด่าทอ หรือแม้แต่ล้อเลียนนุกไม่โกรธไม่น้อยเนื้อต่ำใจไม่น้อยเลยครับนุกยินดีด้วยซ้ำที่มีพี่ๆที่ยังไม่ได้รู้จักนุกเข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ นุกถือว่าเป็นประโยชน์และประสบการณ์ที่จะเป็นบททดสอบให้กับนุกว่านุกจะสามารถ เดินไปในเส้นทางนี้ได้ไหม นุกอยากให้พี่ๆที่กำลังมีอคติกับตัวนุก หรือมีอคติกับค่ายเพลงเล็กๆของพวกเราได้ลองเปิดใจลองเข้าไปดูภาพยนตร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปราณี ของพวกเราดูก่อนนะครับสุดท้ายถ้าไม่ดีหรือมีข้อบกพร่องตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยครับ นุกและทีมงานพร้อมจะแก้ไขโดยไม่มีคำแก้ตัวใดๆหนังกลิ่นอายุ 90S นุกคิดว่ามันจะทำให้พี่ๆทุกๆคนคิดถึงในช่วงยุคนั้น และอาจจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขไม่น้อยก็มากครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลองเปิดใจให้กับน้องชายคนนี้สักครั้งนะครับพี่ๆฝากด้วยนะครับ วันที่ 7 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องหนุ่มมากมาย